ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม 2566 วันที่ 16 มกราคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้ นางสาวชนานันท์ ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน และนางสาวจีรนันท์ ชัยแสน เจ้าพนักงานแรงงาน ออกหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ครั้งที่ 4 ณ โรงเรียนบ้านสาวเอ หมู่ที่ 2 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายจำเริญ แหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธี มอบหมายให้นางรินรพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเสริมสร้างวินัยทางการเงินและการออมผ่านเครือข่ายด้านสหกรณ์ผ่านระบบซูมมีตติ้ง มอบหมายให้นางสาวรสนีคงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจง การรับสมัคร และการตรวจประเมินกิจกรรม สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผ่านระบบซูมมีตติ้ง วันที่ 17 มกราคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางพนิภาพิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนายวีระศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน ร่วมงานรัฐพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจังหวัดบุรีรัมย์ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายจำเริญ แหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี วันที่ 18 มกราคม 2566 เวลา 10.00 น.นางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ มอบเงินค่าจ้างค้างจ่าย ตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน โดยขอกันส่วนเงินจากสำนักเทศบาลตำบลโคกม้า อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน 104,295 บาทถ้วน ให้แก่นางสมพวง ทัศนะ กับพวก รวม 9 คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 20 มกราคม 2566 เวลา 9.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 1/2566 ประจำเดือนมกราคม 2566 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการ ประสานการให้บริการด้านแรงงานสู่พื้นที่ชุมชน โดยอาสาสมัครแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมนารายณ์บรรทมสินธุ์ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีร้อยเอกกิจสมพงษ์กล้าหาญ แรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงาน ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 14 คน ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 2 คน เป็นเงิน 121,140 บาทค่ะ